วันนี้เราจะมาเจาะลึกสุนทรพจน์สำคัญของจีนในเวที Davos สองพันยี่สิบหก กันนะคะ คือจากบทวิเคราะห์ที่เราได้มาเนี่ย ดูเหมือนว่าจีนกำลังพยายามส่งสารบางอย่างถึงโลก
ครับ ในช่วงที่เอ่อทุกคนกำลังกังวลเรื่องการแบ่งขั้วทางการค้ากันอยู่พอดีเลย
ใช่ค่ะ เราเลยจะมาลองย่อยกันดู ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยจีนอยากจะบอกอะไรกันแน่ ดิฉันว่าภาพเปรียบเทียบที่เขาใช้เปิดประเด็นนี้ส่งพลังมากเลยนะ
เรื่องเรือใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่บอกว่าโลกไม่ได้อยู่บนเรือเล็กร้อยเก้าสิบลำแต่เราทั้งหมดอยู่บนเรือลำใหญ่ลำเดียว
อืม ครับ เรือลำใหญ่ลำเดียว
ถ้ามีใครสักคนไปเจาะรูเรือ ก็คือจมไปด้วยกันหมดเลย
เป็นภาพที่ฉลาดมากครับ คือมันเป็นการสร้างกรอบตั้งแต่แรกเลยว่า อย่าคิดแยกตัว
ใช่
ไม่อย่างนั้นเราจมไปด้วยกันทั้งหมด เป็นการปูทางไปสู่ประเด็นหลักที่เขาอยากจะสื่อเลย
ก็คือเรื่องการต่อต้านกระแสโลกาภิวัตน์
ถูกต้องครับ anti globalization ที่กำลังแรงขึ้นเรื่อย
แล้วเขาก็อ้างคำพูดผลสีจิ้นผิงด้วย ที่ว่าการพยายามผลักน้ำทะเลให้กลับไปเป็นทะเลสาบเล็ก ๆ นั้น เป็นไปไม่ได้
อืม ซึ่งมันก็คือการย้ำจุดยืนเดิมของจีนนั่นแหละครับ แต่พอมาพูดในบริบทปัจจุบัน
มันฟังดูท้าทายมากขึ้น
ใช่เลยครับ มันคือการบอกตรงๆเลยว่า โลกาภิวัตน์อาจจะมีปัญหา แต่การยกเลิกมันไม่ใช่ทางออก
อ๋อ
จีนกำลังวางตัวเป็นผู้ใหญ่ที่บอกว่า ทางที่ถูกคือการซ่อมแซม ไม่ใช่ทอดทิ้ง
แล้วก็ชี้ไปที่ต้นตอของปัญหาแบบเนียน ๆ ด้วยนะคะ
ใช่ครับว่ามาจากสงครามภาษีและการค้าที่กำลังทำลายระบบ โดยที่ไม่ต้องเอ่ยชื่อใครตรง
โห แล้วตัวเลขที่เขาออกมาอ้างอิงนี่ก็น่าตกใจนะคะ
ๆ ครับ
ที่ ไอ เอ็ม เอฟ ประเมินว่าถ้าโลกแตกเป็นค่ายจริง ๆ เนี่ย อาจจะฉุด จี ดี พี โลกลงได้ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์
เจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่คือหมัดฮุกเลยนะครับ มันทำให้เห็นภาพเลยว่าการตั้งกำแพงใส่กัน มันมีต้นทุนที่สูงลิ่ว
สูงมากจริง ๆ ค่ะ
และจากจุดนี้เองจีนก็เลยพยายามสวมบทบาทเอ่อผู้พิทักษ์กติกาโลก
โดยบอกว่า ดับเบิลยู ที โอ ต้องเป็นศูนย์กลาง
ใช่ครับ องค์การการค้าโลกต้องเป็นศูนย์กลางของกติกา ไม่ใช่กฎป่าที่แบบ ใครแข็งแรงกว่าก็ได้เปรียบไปหมด
แต่ก็มีประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ เรื่องที่เขาพูดว่าให้ช่วยกันทำเค้กให้ใหญ่ขึ้น แทนที่จะแย่งเค้กกัน
ครับ
เพราะในทางปฏิบัติ หลายประเทศก็ยังรู้สึกว่าจีนกำลังพยายามเอาเค้กชิ้นที่ใหญ่ที่สุดไปอยู่ดี
นั่นเป็นคำถามที่สำคัญมากครับ และคำตอบของจีนในสุนทรพจน์นี้ก็คือการประกาศว่า จีนไม่ได้อยากเป็นแค่โรงงานของโลกอีกต่อไป
แต่อยากเป็น
อยากเป็นตลาดของโลกด้วย แต่ก็มีเหน็บแนมเบาๆนะครับ
อ๋อ ยังไงคะ
ว่าหลายครั้งที่จีนอยากจะซื้อ แต่กลับถูกกีดกันไม่ให้ซื้อ โดยอ้างเหตุผลด้านความมั่นคง ซึ่งก็คือการพูดถึงปัญหาเรื่องการควบคุมการส่งออกเทคโนโลยีนั่นแหละครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ที่บอกว่าอยากเป็นตลาดของโลก นี่มันก็ไปตรงกับนโยบายใหญ่ที่เขาทำอยู่ในประเทศเลย ที่เรียกว่า dual circulation ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือทำให้ตลาดในประเทศแข็งแรงเป็นแกนหลัก แล้วก็เชื่อมโยงกับตลาดโลกไปพร้อมกัน
อืม
นี่คือสัญญาณชัดเจนถึงนักลงทุนต่างชาติเลยว่า กำลังซื้อของคนจีนจะเป็นเสาหลักใหม่ของเศรษฐกิจ
และจีนก็พร้อมจะเปิดประเทศมากขึ้น โดยเฉพาะในภาคบริการ
ใช่ครับ แต่มันก็เป็นสัญญาณที่น่ากังวลสำหรับบางคนเหมือนกันนะ เพราะมันหมายความว่าจีนกำลังเตรียมพร้อมที่จะพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้น
ซึ่งอาจจะลดความสำคัญของคู่ค้าต่างชาติลงในระยะยาว
มีความเป็นไปได้ครับ
อีกประเด็นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ Green Transition จีนดูจะเดิมพันกับเรื่องนี้สูงมากเลยนะคะ
สูงมากครับ เขากำลังส่งสัญญาณว่า ถ้าโลกจะไปทางพลังงานสะอาดเนี่ย คุณหนีจีนไม่พ้น
เพราะเป็น supply chain หลักไปแล้ว
ใช่ครับ จีนคือ supply chain หลักของโลกในเรื่องนี้ไปแล้ว แต่มันก็เป็นดาบสองคมนะ
อืม
ด้านหนึ่งคือโอกาสมหาศาล แต่อีกด้านมันก็เหมือนกับการเอาไข่ทุกฟองไปใส่ในตะกร้าใบเดียว ถ้า supply chain ที่จีนมีปัญหาขึ้นมา โลกจะรับมือยังไง
น่าคิดมากค่ะ สรุปแล้วสารหลักๆ ที่จีนส่งออกมาก็คือการพยายามดึงโลกกลับมาจากเออขอบเหวของการแบ่งขั้ว
ครับ
โดยเสนอตัวเองเป็นทั้งผู้สนับสนุนกติกา แล้วก็เป็นตลาดขนาดใหญ่ให้ทุกคนเข้ามา
แก่นแท้ของมันก็คือการต่อต้านแนวคิดปิดล้อมทางเศรษฐกิจนั่นแหละครับ และพยายามสร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนทั่วโลกอีกครั้ง
หลังจากที่ความเชื่อมั่นมันสั่นคลอนไปมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
ใช่เลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ และในขณะที่จีนพยายามผลักดันตัวเองให้เป็นหัวใจของการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาด คำถามสำคัญที่น่าเก็บไปคิดต่อก็คือ โลกจะพึ่งพาจีนในเรื่องนี้มากขึ้นไปอีก หรือว่าสถานการณ์นี้จะผลักดันให้ชาติต่างๆ ต้องเร่งกระจายความเสี่ยง แล้วก็สร้างห่วงโซ่อุปทานสีเขียวของตัวเองขึ้นมาแข่งขันกันแน่คะ